สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราควรปลูกติดบ้านไว้เลยค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือต้นเงินไหลมานะคะ ต้นเงินไหลมาเนี่ยเป็นไม้มงคลที่บอกว่าใครที่ปลูกไว้ติดบ้านเนี่ยจะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือเลยค่ะ จะทำให้มั่นคงร่ำรวยนะคะ มั่งมีสีสุข เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยเสริมบารมีให้กับคนในบ้านด้วยค่ะ เรียกว่านอกจากชื่อที่เป็นสิริมงคลแล้วนะคะ ทั้งเชื่อว่านะคะถ้าเราปลูกไว้ประจำบ้านเนี่ยจะทำให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ค่ะ เพราะเป็นต้นไม้นามมงคลนะคะ ช่วยทำให้การค้าขายดีค่ะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ให้เกิดความมั่งมีค่ะ ต้นเงินไหลมาเนี่ยยังช่วยสร้างเสน่ห์ให้แก่บ้านและผู้อยู่อาศัยด้วยนะคะ เพราะใบเนี่ยจะมีความสวยงามมีลวดลายสีสันชัดเจนเลยค่ะ ที่เห็นเนี่ยเป็นเงินไหลมาด่างชมพูนะคะ ซึ่งเขาก็มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะฝนตกทุกวันเลยค่ะทำให้ต้นเงินไหลมาของดาวเนี่ยงามมากๆเลยวันนี้ดาวก็เลยมีสูตรดีๆมาบอกกันอีกวิธีหนึ่งนะคะ กับการบำรุงต้นเงินไหลมาช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะ วิธีนี้นะคะใส่อย่างเดียวไม่ต้องรดน้ำค่ะเพราะฝนตกนะคะ และสูตรที่เราใช้นี่เลยค่ะที่เห็นเนี่ยก็คือผงชูรสนะคะ เราจะใส่ผงชูรสเนี่ยที่โคนต้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องการเร่งรากนะคะ ก็คือช่วงนี้ฝนตกปรอยๆทุกวันเลย เราไม่ต้องรดน้ำนะคะ ไม่ต้องบำรุงโดยการใส่ลงไปในน้ำแต่เราเอามาโรยที่โคนต้นแบบนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยสะดวกสบายนะคะ เราไม่ต้องรดน้ำหรือผสมน้ำใดๆเลยค่ะ ไอ้เมื่อกี้นะคะ ใส่ช้อนโรยมันลำบากค่ะ ใส่มือโรยดีกว่านะคะ ง่ายดีค่ะ และดาวก็ใส่ทุกต้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นที่เราเพิ่งจะทำการชำนะคะ รากเขาออกมาแล้วค่ะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ ทำให้งามมากๆเลยค่ะ กับวิธีนี้นะคะ สูตรนี้ใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะ และสำหรับเงินไหลมานะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากมายเลยค่ะ อย่างตัวนี้ก็มีเงินไหลมาด่างชมพูนะคะ ด่างขาวก็มีด่างเหลืองก็มีนะคะ ขาวเหลืองก็มีค่ะ แต่ที่เห็นนี่ก็คือเป็นเงินไหลมาด่างชมพูนะคะสำหรับการปักชำเนี่ยดาวก็ตัดมาเป็นข้อค่ะ แล้วก็ทำการชำแบบนี้นะคะ ก็คือล่อรากโดยการใช้แก้วน้ำนะคะ ล่อรากแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่ารากยาวแบบนี้เลย รากมาไวมากๆเลยนะคะ ลองไปทำตามกันดูดาวก็เคยทำคลิปไว้แล้วค่ะ ถ้าฝนตกช่วงนี้นะคะ น้ำเยอะเราต้องคอยเทน้ำนะคะ ไม่ต้องให้น้ำเยอะให้น้ำแค่อยู่ก้นๆกระถางก็พอค่ะ อย่าให้น้ำท่วมวัสดุชำนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเราก็ใช้วิธีนี้แหละในการล่อรากเงินไหลมานะคะ ก็ใช้ได้ทุกต้นนะคะ อย่างต้นใหญ่ๆแล้วเราก็ทำได้เหมือนกันเพื่อที่เรา จะได้เปลี่ยนกระถางเวลาเขามีรากนะคะ ยิ่งรากเขาเดินดีเนี่ยและสำหรับเคล็ดลับในการปลูกเงินไหลมานะคะ เพื่อให้ได้รับเงินรับทองไหลมาเทมานะคะ ก็คือการปลูกเงินไหลมาเนี่ยควรปลูกในวันอังคารค่ะตามคติความเชื่อโบราณนะคะ ต้นไม้ที่มีลวดลายหรือว่ามีสีสันสวยงามแบบนี้นะคะ ก็คือจะเสริมโชคชะตาให้กับผู้ปลูกค่ะ และการปลูกนะคะก็ควรจะปลูกทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ หรือทิศใต้ของตัวบ้าน เพื่อให้พลังของต้นไม้เนี่ยช่วยหนุนหรือช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทุกๆคนที่อาศัยอยู่ในบ้านค่ะ และนี่นะคะก็เป็นความเชื่อเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะคะ ไม้มงคลอย่างต้นเงินไหลมาแบบนี้ค่ะ และช่วงนี้นะคะ ราคาก็แพงน่าดูเลยค่ะสำหรับต้นเงินไหลมาแล้วก็ยิ่งเป็นด่างเนี่ยแพงมากๆเลยค่ะ สมชื่อเขาเลยนะคะ ยิ่งถ้าปลูกหรือมีไว้เยอะเนี่ยเงินไหลมาแน่นอนค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ กับการเลี้ยงดูนะคะ หรือว่าการหาไม้มงคลต่างๆ มาปลูกจะได้โชคดีมีเงินมีทองกันนะคะ สวัสดีค่ะ